บูธของตัวเองแต่ที่จะแนะนำสักคนหนึ่งนะครับก็คือท่าน วันนี้รักษาการปลัดจังหวัดนะครับแต่วัน
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนภูเรือ ผู้อำนวยการโรงเรียน
ได้มารู้จักผู้นำ โดยเฉพาะท่านนายก
ก็ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคร่าวๆก็ค่อนข้างเห็นหน้า หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรีทุกท่าน เป็นที่ทราบกันว่า
หญิงธัญรัตน์พันล้านค่ะ
ครับผม
ผู้บริโภคนะคะก็จะ มีผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการและผู้สูงอายุ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
รองความพิการนะครับ ของผู้พิการนะครับที่เข้าข่ายท่านประธานในพิธีกำลังเดินเยี่ยมชมนะฮะให้กำลังใจกับทางองค์กรหน่วยงานกาแฟนะครับเดินเข้าไปในโดมเลยนะครับโดมโดมดินตรงนี้นะครับจะมีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับสำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับมีหลายท่านมาสอบถามสิบแปดปีนะครับในด้านความพิการนั้นเขาเก้าประเภทในความพิการนะครับให้กำลังใจเยี่ยมชมนะครับบูธงานต่างๆนะครับ ทางผู้เกียรติของเรานะครับก็จะได้ร่วมกันนะครับ เข้ามาในด้านต่างๆนะครับเกี่ยวกับระบบสถาบันการเงินก็ไปสอบถามข้อมูลปรึกษานะครับจะเป็นการออมกันบูธนะครับให้บริการพี่น้องประชาชนชาวอำเภอด่านช้างนะครับในตำบลนิคมให้การบริการนะครับให้การรับบริการนะครับการตัดผมนะครับให้กับพี่น้องได้ชมกันนะครับตรงนี้ก็เดินทางเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับของกรม โอ้วันนี้มีแขกกิตติมศักดิ์ของท่านผู้ใหญ่นะครับท่านได้มาทดสอบองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้ออกบูธนะครับมีการให้บริการการตัด